สวัสดีครับท่านผู้ชม รูปที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้เป็นรูปหล่อ หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัด ชัยนาทนะครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ รูปหล่อรุ่นนี้ ทำการสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับท่านจะเห็นตัวเลขนะครับ ที่ฐานนะครับ สองห้าสองศูนย์ นะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ด้านฐาน จะมี ก็มียันนะครับ ก็มียันนะครับ วันนี้ผมขอผมขอจบการบรรยาย ไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม อย่าเจ็บอย่าจนและมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับสวัสดีครับ